สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะได้นำเสนอข้อมูลของความเห็นต่างๆเพราะว่าเนื่องจากว่ามีหลายๆท่านนะครับถามว่าหลังจากโควิดซึ่งประเทศของเรากำลังจะเปิด และหลายๆที่หลายแห่งครับเริ่มเปิดไปแล้วสถานการณ์ของคริสตจักรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็อยากจะนำสถานการณ์ของคริสตจักรต่างๆ ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่อเมริกา ผู้ที่มีส่วนร่วมในคริสตจักร รวมทั้งศิษยาภิบาล และผู้นำคริสตจักรนะครับต่างก็เห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องของ New Normal สำหรับสมาชิกคริสตจักรที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอวันที่ทุกคนจะกลับมาโบสถ์เหมือนเดิม ที่เคยเป็นก่อนโรคระบาดนั้นปรากฏว่ามันน่าเศร้าครับน่าเศร้าเสียเหลือเกินเพราะว่าสำหรับคริสตจักรส่วนใหญ่ ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอวันที่ทุกคนจะกลับมาโบสถ์มันเป็นไปไม่ได้แล้วมีแต่หรือเหลือแต่คนที่ตั้งใจจะมาโบสถ์จริงๆ ฉะนั้นพี่น้องครับมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศและแต่ละบริบทนะครับแต่ไงก็ตามครับเมื่อเรารู้แนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นลองพิจารณาดูนะครับว่า บทความต่อไปนี้นะครับพี่น้องเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะใช้การเข้าร่วมประชุม หรือตัวเลขของผู้ที่เข้าร่วมประชุมนมัสการในวันอาทิตย์นั้นเป็นพื้นฐานของการเติบโตของคริสตจักรนะครับเราอาจจะต้องคิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่า New Normal เราจะทำอย่างไรที่จะให้แผ่นดินของพระเจ้าก็ยังคงขยายออกไป และมรสุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด เนื่องจากมี ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสามารถที่จะเปิดเข้าไปใน YouTube ใน Facebook จะเห็นการถ่ายทอดสดของอะไรคริสตจักรเราเห็นว่า สมาชิกที่รักพระเจ้าที่หายไปจากโบสถ์นะครับแต่ความเชื่อความศรัทธาของเขานั้นก็ไม่ได้หายไป ฉะนั้นในส่วนนี้ก็คงจะไม่น่าห่วงมากเท่าไหร่แต่ยังไงก็ตามครับในฐานะศิษยาภิบาลก็เป็นห่วงเหมือนกันครับว่าพี่น้องเหล่านี้จะเปิดไปใน YouTube ซึ่งเป็นคริสตจักรที่อาจจะสอนผิดคริสตจักรตกขอบคริสตจักรที่สอนเทียมเท็จคริสตจักรที่เพี้ยนพี่น้องครับนั่นแหละครับคือความห่วงใยของศิษยาภิบาลที่มีต่อสมาชิกทุกๆท่าน ดังนั้นเองพี่น้องครับหากว่าท่านเปิดดู YouTube คริสตจักรแห่งไหนนะครับเกินสองครั้งขึ้นไป พี่น้องครับโปรดโทรศัพท์มาที่ศิษยาภิบาลของท่านครับเพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าสิ่งที่ท่านชอบฟังนักเทศน์ที่สอนแล้วท่านรู้สึกถูกใจมากเหลือเกินนั้น มีความเชื่อออกไปในแนวทางไหนพี่น้องจะได้ทราบนะครับ ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมห่วงใยและอยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่าน เอาละครับเราเข้ามาถึงเรื่องของความผิดปกติ ใหม่นะครับความผิดปกติใหม่ของคริสตจักรที่จะเกิดขึ้นก็คือ New Abnormal นะครับซึ่งในอนาคตก็จะกลายเป็น New Normal ก็คือประการแรกครับนิสัยของการเข้าร่วมคริสตจักรนั้นได้ค่อยๆถูกลดลงและทำลายไป การรวมตัวหรือการมีสามัคคีธรรมกับเพื่อนร่วมความเชื่อหรือพี่น้องในพระคริสต์นั้นซึ่งถือว่าเป็นวินัยฝ่ายวิญญาณซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าอย่าขาดโบสถ์อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น นั่นคือการแสดงตัวตนครับนั่นคือกายภาพที่พระเจ้าต้องการให้เรามารวมกัน ฉะนั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับคือโควิด สิบเก้า และก็มีความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีสามารถที่จะเข้าไปใน YouTube ในสื่อออนไลน์ต่างๆพี่น้องครับนิสัยการมาโบสถ์นั้นก็จะค่อยๆหายไป หมายความว่าการมาโบสถ์เป็นประจำนะครับจะค่อยๆลดน้อยลงนั่นคือ สาเหตุประการแรกครับ สาเหตุประการที่สองนะครับ เราพบความจริงอย่างครับว่าถ้าใครยังไม่กลับมาตอนนี้ครับ ถ้าใครยังไม่กลับมาตอนนี้โอกาสที่เขาจะกลับมา ก็น้อยลงไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่า พี่น้องกลุ่มนี้นะครับมีนิสัยหรือว่ามีอุปนิสัยที่ติดไปแล้วครับติดสบายติดสะดวกติดเรื่องที่เขาจะไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องลุกขึ้นมาแต่เช้าแล้วก็สามารถที่จะเข้าออนไลน์ เทศนาออนไลน์ได้เพราะฉะนั้นจึงมี ข้อสังเกตนะครับ พอจะสรุปได้ว่าถ้าในช่วงนี้ยังไม่กลับมานะครับอนาคตเนี่ยจะกลับมาก็ยากครับ ฉะนั้น ตอนนี้ครับเขาเป็นส่วนหนึ่ง ของกลุ่มที่อาจจะไม่อยู่ในคริสตจักรที่จะเติบโตต่อไป ประการที่สามครับ คนที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่เข้าร่วมดิจิทัลได้และถนัดที่จะเข้าร่วมดิจิทัลได้ ตอนนี้นะครับพอจะสรุปได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าในที่สุดแล้วคนเหล่านี้ก็จะ ไม่ค่อยได้มาโบสถ์แล้วขาดโบสถ์ไปอย่างถาวร มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้เธอไปโบสถ์แบบดิจิตอลนะครับก็คือไปโบสถ์แบบออนไลน์หมด และเธอก็ชอบที่จะเข้าร่วม นะครับ ร่วมการนมัสการด้วยเสื้อผ้าลำลองเสื้อผ้าชุดใส่เล่นหรือแม้กระทั่งบนเตียงนอนของเธอก็สามารถไปโบสถ์ได้ ฉะนั้นพี่น้องครับ คนเหล่านี้ก็จะยอมรับครับว่า เธอเป็นสมาชิกคริสตจักรออนไลน์ไปแล้ว นี่เป็นสภาวะคุกคามโบสถ์ onsite นะครับคุกคามโบสถ์ที่เปิดมาในตอนนี้เลยครับ ประการที่สี่ครับ ถ้าคน ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเล็กๆกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์กลุ่มอธิษฐาน กลุ่มย่อยต่างๆนะครับ คนที่ไม่มี contact เลยไม่มีการติดต่อใดๆเลยนะครับในกลุ่มเล็ก แน่นอนครับโอกาสกลับมาก็คงจะน้อย ลองสังเกตนะครับคนที่เข้าร่วมในกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์นะครับก็จะมีโอกาสกลับมามากถ้าหากว่าคริสตจักรเนี่ยจัดงานอีเวนต์หรือจัดปาร์ตี้หรือจัดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการรวมพลคนมาเซลล์รวมพลคนที่มากลุ่มแคร์ นะครับนั่นแหละครับจะเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่เกิดขึ้นระหว่าง คนที่มากลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์นั้นเขาจะมีส่วนร่วมนะครับ ก่อนโควิด พี่น้องจะสังเกตนะครับกลุ่มแคร์ก็มีความเข้มแข็ง ขณะที่เกิดโควิดนะครับกลุ่มแคร์ก็สามารถที่จะเข้มแข็งต่อไปได้ และยังมีสมาชิกเพิ่มพูนด้วย นั่นคือเป็นความหวังของคริสตจักรนะครับแต่ในทางกลับกันคนที่หลุดจากแคร์คนที่หลุดจากเซลล์ คนที่หลุดจากกลุ่มอธิษฐานเล็กๆกลุ่มย่อยต่างๆนั้น การที่เขาจะกลับมานั้นก็คงจะน้อยลงไปเรื่อยๆกลุ่มที่ห้านะครับกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่น่าห่วงใยเป็นห่วงที่สุด เพราะอะไรครับเพราะว่าหลายๆคนที่ขาดโบสถ์นะครับ พอมาถึงโควิดนี้ โบสถ์ยิ่งปิดนะครับการเปิดโบสถ์เนี่ยก็ รู้สึกว่าสำหรับคนเหล่านี้นั้นหายไปเลยครับ นั่นหมายความว่าการระบาดของโรคโควิด เป็นการระบาดระดับโลกหรือเรียกว่าการระบาดครั้งใหญ่เนี่ย เป็นตัวเร่งครับเป็นตัวเร่งความเร็ว ให้คนกลุ่มนี้ที่ไม่มาโบสถ์กลายเป็น คนที่จะขาดโบสถ์อย่างถาวรตลอดไป พี่น้องครับคริสตจักรทุกคริสตจักรผมเชื่อแน่ว่ามี ความประสงค์อยากจะให้เกิดออนไลน์ ในเดียวกันนะครับเราต้องให้ความสำคัญของ onsite ต้องจัด onsite ให้ดีนะครับและเราก็ไม่ควรจะทิ้งออนไลน์ด้วย ฉะนั้นการจัดแบบทั้ง onsite ออนไลน์นั้นจึงมีความสำคัญครับ แล้วก็มีศัพท์คำหนึ่งเรียกว่าไฮบริดก็คือจัดทั้งสองระบบพร้อมๆกัน ผมอยากจะขอทบทวนทั้งห้ากลุ่มนี้นะครับเพื่อเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรา นะครับแรกก็คือ กลุ่มที่นิสัยการมาโบสถ์การเข้าร่วมกิจกรรมในโบสถ์การเข้ามานมัสการพระเจ้าในโบสถ์นั้นได้ลดน้อยแล้วก็ถอยลงแล้วก็จะถูกทำลายไปในที่สุดก็คือนิสัยการมาโบสถ์จะถูกทำลายไปตรงนี้ครับคือสิ่งที่เราควรจะระมัดระวัง คนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองนะครับ เราจะรู้เลยครับว่าถ้าตอนนี้โบสถ์เปิดแล้วคนเหล่านั้นยังไม่มาอีกนะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะหลงหายไปและไม่กลับมาโบสถ์อีก นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องอธิษฐานเผื่อนะครับและแสดงความห่วงใยและไม่เพียงแต่เท่านั้นครับหาวิธีการที่จะดึงคนเหล่านี้ให้กลับมาที่โบสถ์ให้ได้ กลุ่มที่สามครับ คนที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่เข้าร่วมคริสตจักรแบบดิจิทัลออนไลน์นั้นเขาแน่นอนครับ เขาติดความสบายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่เขาจะกลับมาเนี่ยก็น้อยลงไปอีก กลุ่มที่สี่ครับคนที่ไม่เข้ากลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์กลุ่มย่อยกลุ่มเล็กนะครับ ก็ น่าจะหลุด และกลุ่มที่ห้าคนที่ไม่ยอมมาโบสถ์ครับ ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับแน่นอนครับตรงนี้ น่าจะถึงจุดจบครับก็คือหลุดแน่นอน ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจครับเราจะต้องดูแลนะครับคนทั้งห้ากลุ่มนี้ โดยที่การเปิดโบสถ์นั้นจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก และเราเองนั้นจะต้องจัดการต้อนรับให้ดีจัดโครงสร้างของโบสถ์ให้ดีจัดพันธกิจของโบสถ์ให้พร้อมรับคนเหล่านี้ที่จะกลับมาเขาจะไม่กลับมาเจอโบสถ์แบบเดิมๆที่เขาจะละทิ้งหรือเขาจะไม่อยากมาแต่เขาจะกลับมาเจอโบสถ์ที่พัฒนา และสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการของเขาในทุกๆระดับได้ ขอพระเจ้าอำนวยพระพร และเป็นต้นเหตุของการพัฒนาคริสตจักร ที่เราจะต้องพึ่งพาพระองค์ และ ทูลขอพระองค์ด้วยการอธิษฐาน ให้สมาชิกของคริสตจักรนั้น ยังดำรงอยู่ในความศรัทธา และ ให้มาโบสถ์ตามคำสอนของพระคัมภีร์ที่ว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างที่บางคนขาดอยู่นั้นแต่ขอให้เขาได้รักษาความสัมพันธ์มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้า และมีสามัคคีธรรมกับพี่น้อง ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
รากฐานของคริสตจักรแท้ คือพระเยซูเจ้าพระบุตร พระองค์ทรงมารับคริสตจักรให้เป็นเจ้าสาวิสุทธิ์ คำตรัสและน้ำพระทัย ได้แต่งตั้งคริสตจักรนั้นไว้ พระองค์ทรงสิ้นพระชน และยอมพลีโลหิตเพื่อไทย ทรงเลือกชนจากทุกชาติตั้งให้ เป็นคริสตจักรอันเดียว หลักความรอดของคริสตจักรนั้นคือเชื่อพระเจ้าองค์เดียว มีความหวังในพระคุณ นั้นแส่สองสรรเสริญพระนาม รวมศีลสนิทบังเกิดไม่เปลี่ยนใจพองแผ้วแวววา ทนทุกข์ลำบากความยากเข็ญจำเป็นเข้าสู่สงคราม แล้วคริสตจักรรับความสุขแท้เมื่อแพ้ความรอดถูกบาน จนกว่าบังเกิดความชื่นใจและเห็นชัดด้วยตาว่าคริสตจักรได้ชัยชนะ แล้วผ่องแผ้วหยุดพักกายา เมื่อคริสตจักรอยู่ในโลกนี้ก็รักพระองค์มากมาย รวมใจกับพระผู้ช่วยไทยรวมกับผู้เชื่อทั้งหลาย ที่ล่วงผ่านไปก่อนนานแล้วผ่องแผ้วอยู่ในวิมาน ขอพระองค์เทพระพรให้จะไปอยู่ด้วยไม่ นาน